สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะที่เข้าชมช่องจินตนา Channel เนาะค่ะคุณผู้ชม ค่ะ วันนี้วันที่ 10 มีนาคม 2567 ค่ะคุณผู้ชม จินตนาจะนำแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีเด้อค่ะคุณผู้ชมมาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะ เพื่อให้เป็นตัวเลือกเป็นแนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะวันที่ 16 มีนาคม 2567 ค่ะคุณผู้ชม รัฐบาลไทยงวดนี้ อาจารย์หลายๆอาจารย์หลายๆเซียนเนาะค่ะเนาะเพิ่นกะเฮ็ดตัวเลขเข้ามาเพื่อจะให้คุณผู้ชมได้ ไปจับสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมทุกคนถูกนั่นล่ะค่ะจากตัวเลขของเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดให้ได้มาเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะบ่ว่าสิเป็นอาจารย์ใดเพิ่นกะ เอามาลงทางช่องเพื่อสิให้คุณผู้ชมได้ ตัวเลขที่แม่นๆจังซี้นะคะไปหยิบจับจะได้บ่ เสียเงินเสียทองเนาะค่ะเนาะจะได้มีรายได้นะคะคุณผู้ชมจากส่วนหนึ่งที่มาจากตัวเลขเนาะค่ะก็คือทุกคนมุ่งหวัง แม้แต่จินตนาก็มุ่งหวังคือกันล่ะค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าก็ หาตัวเลือกที่เลือกได้อีหลีก็ยากอยู่ค่ะในข้ออันตัวที่มันแม่นจั่งซี้เราก็บ่มักซะจั่งซี้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ อันตัวเพิ่นนำให้มาแม่นๆจั่งซี้ก็ว่าโอ๊ยบ่มักเนาะ อันก็เลยออกอีหลีจั่งซี้แหมค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็เบิ่งไปนำหลายๆเลยค่ะคุณผู้ชมเนาะ ใจเราก็บังเอิญจักเป็นจั่งใดจั่งบ่มักบ่ชอบกะด้อกะเดื้อก็บ่เอานำความที่เพิ่นให้มาจั่งซี้แหมค่ะเพิ่นก็อุตส่าห์เฮ็ดให้มาเนาะอาจารย์ทุกท่านก็ได้ค่ะคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมค่ะตัวเลขก็ มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะก็เลย เลือกยากค่ะคุณผู้ชม ก็ขอขอบคุณอาจารย์เซียนที่เพิ่นเฮ็ดเลขให้จินตนามาลงในช่องจินตนาเด้อค่ะผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ขอขอบคุณหลายๆค่ะตัวเลขของงวดที่แล้วเพิ่นกะ ตัวเลขที่ติดมาเนาะค่ะก็เข้าอยู่เด้อค่ะคุณผู้ชม เพิ่นเฮ็ดให้มากะด้วยเวลาที่เสียสละเนาะค่ะคุณผู้ชมอยากก็เลยมาแบ่งปันให้ค่ะสำหรับ ตัวเลขที่เพิ่นให้มางวดที่แล้ว จินตนาก็เอาลงให้เลยค่ะบ่รอค่ะเพราะว่าบ่ต้องซ่อมเบิ่งเพิ่นเลยค่ะคือเพิ่นเฮ็ดให้ได้มาเอาลงมาเลยจะได้บ่ต้องมีข้ออ้างเนาะค่ะคุณผู้ชมว่างวดที่มาซ่อมเบิ่งแล้วเข้าอยู่อิหยังประมาณนี้นะคะก็คือบ่ต้องซ่อมค่ะให้เห็นหลักฐานไปเลยเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะก็ให้คุณผู้ชมเลือกเอาค่ะว่าสิเบิ่งของเจ้าใดเซียนใดที่มักเนาะค่ะ <coughs> ตัวเลขที่มีอยู่ในใจ เซียนใดที่มักอยู่ในใจก็เลือกเอาเนาะค่ะ เพราะว่าเอามาลงให้ เพิ่นก็อยากให้เป็นตัวเลือกทุกคนนั่นแหละค่ะ แต่ว่าตัวเลขที่ถูกใจบ่เนาะค่ะ แต่ละคนก็นานาจิตตังค่ะ ก็คือมักบ่คือกันเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ คือจินตนานี่ล่ะ ตัวที่มันออก เพิ่นว่าเอาตัวนี้ละว่าซั่น บ่อย บ่มัก มันก็บ่ออกค่ะ มันก็บ่ได้นำเขาเนาะค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นก็เบิ่งไว้หลายๆ แล้วก็เลือกนำค่ะคุณผู้ชม เลือกเบิ่งที่อย่าเอาตามใจเจ้าของคักนะคะ เบิ่งอาจารย์เซียนเพิ่นนำว่าเพิ่นเคยเฮ็ดเข้าจั่งซี้เนาะค่ะ ก็เบิ่งตามเพิ่นนำค่ะ เอาค่ะ จินตนาก็ได้มาแนะนำ อย่างน้อยๆ ไปหยิบจับสลากกินแบ่งไว้เด้อค่ะคุณผู้ชม ทีละใบสองใบ ตัวเลขละใบสองใบ เอาแบบเป็นใบก็ถืกรางวัลคือเก่าค่ะคุณผู้ชม 6 ล้านก็ได้คือเก่าค่ะ เนาะ ผู้ดวงดีค่ะ สำหรับผู้มีดวงเฮ็ดจั่งใดก็ได้ค่ะคุณผู้ชม สำหรับผู้บ่มีดวงนี่เพิ่นเอาให้ปานใดก็บ่เอาค่ะ นี่ล่ะมันต่างกันตรงนี้เนาะ เว้าไปแล้วก็อยากดวงดี อยากเป็นผู้ดวงดี อยากเป็นผู้ที่นำโชคนำลาภให้คุณผู้ชมพร้อมค่ะคุณผู้ชม อยากหามาให้ อยากเป็นผู้ให้พร้อมค่ะคุณผู้ชม อยากเฮ็ดได้ อยากเป็นผู้รู้จั่งซี้นะคะ แต่มันเป็นไปบ่ได้เนาะ ก็เลยได้แต่เป็นผู้เอาของเพิ่นมาเว้าให้คุณผู้ชมฟัง แล้วก็บ่ได้ชวนให้เชื่อเด้อค่ะคุณผู้ชม ให้ดูไปด้วยค่ะ วิเคราะห์ไปนำกัน พิจารณาไปนำกันค่ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุด เพราะว่าแนวทางก็คือเพิ่นได้มาจากการคำนวณค่ะคุณผู้ชม ถึงเป็นเลขนั่งเอา เพิ่นกะบางทีเพิ่นกะนั่งเอาด้วยนิมิตเนาะค่ะ เลขนิมิตมา เพิ่นใจเพิ่นคิดไปจั่งใด เพิ่นกะนิมิตมาได้จั่งใด เพิ่นกะเอามาให้เฮา อันนั้นกะแบ่งปันมา ก็คือมันกะบ่แน่บ่นอนคือกันนะคะคุณผู้ชม แนวบ่มีฮากเนาะ อันนี้ตัวนี้ก็ได้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ มันกะแม่นอีหลีอยู่เด้ค่ะ บ่มีฮากอีหลี เอาค่ะ คุณผู้ชมไปเบิ่งตัวเลขนะคะ ของพ่อผู้ใหญ่ใจดีค่ะ เพิ่นให้มางวดนี้ค่ะ สิเป็นตัวใด คุณผู้ชมสิมักบ่ คันมักกะจัดค่ะคุณผู้ชม คันบ่มักกะผ่าน เบิ่งเป็นแค่แนวทางค่ะ เบิ่งให้ม่วนๆ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะคุณผู้ชม ฟังไว้แล้วก็เอาหูหนึ่งเก็บไว้ค่ะ เอาหูหนึ่งฟัง <coughs> เสร็จแล้วก็เอาไปวิเคราะห์ก่อนค่ะ แล้วค่อยลงทุนเนาะคุณผู้ชมเนาะ การลงทุนคือความเสี่ยง เสี่ยงทุกอย่างค่ะ เสี่ยงนำเทิงสภาพจิตใจเฮานำเนาะค่ะ ถ้าเฮาเป็นผู้แพ้ เฮาก็สิมีความรู้สึกแบบเสียความรู้สึกค่ะ เอาค่ะ บ่ว่าไผเนาะ แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมจงเบิ่งแล้วให้ตัวใดที่มันแม่นก็ให้คุณผู้ชมจงขึ้นใจติดใจเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ให้ขึ้นใจเลย ให้มันดลจิตดลใจให้คุณผู้ชมได้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เอาค่ะ ไปดูตัวเลขกันค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีให้มางวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 นี่ค่ะคุณผู้ชม ผู้ใหญ่ใจดีให้มา คุณพ่อลาวให้มาตัวเด่น 4 นะคะคุณผู้ชม เด่น 4 และ 1 ค่ะ เลขติดต้องมา งวดที่แล้วเลขติดต้องมาเข้าเด้อค่ะคุณผู้ชม เข้าที่ 79 นะคะ งวดนี้เลขเด่นต้องเลขติดที่ต้องมีต้องมาก็คือมี 4 6 7 8 9 ค่ะคุณผู้ชม จะมาตัวไหนตัวหนึ่งไหม หรือจะมาสองตัวสามตัวไหมค่ะคุณผู้ชม ติดตามเบิ่งเด้อค่ะ เพราะว่าซ่อมๆ เบิ่งเพิ่นค่ะ สูตรเพิ่นก็ถือว่าดีอยู่เด้อค่ะคุณผู้ชม ถือว่าเข้าอยู่ค่ะ เพราะว่างวดที่แล้วเข้าอยู่เนาะ เข้าตรงที่ตัวที่เลขติดต้องมาเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ตัวเด่นเพิ่นนะคะ ให้มาแต่เพิ่นจับคู่ให้บ่ถืกซื่อๆ เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เอาค่ะ งวดนี้ติดตามเบิ่งค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าตัวเลขเป็นแนวทางค่ะ เป็นแค่แนวทางรัฐบาลไทย ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งไว้เด้อค่ะคุณผู้ชม อย่างละใบสองใบก็ยังดีเนาะค่ะเนาะ เพื่อได้ลุ้นรางวัลนะคะ และตั้งหลายรางวัลค่ะ ตั้งแต่เลขสองตัวท้าย สามตัวท้าย หน้าหลังอีกค่ะคุณผู้ชม ก็ยังพอได้มีลุ้นเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขค่ะ คุณผู้ชมมักกะจัดค่ะ คันบ่มักกะผ่านเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ค่ะ จินตนาก็ได้ความใจดีของเพิ่นแบ่งปันมาให้ลงในช่องจินตนาค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีให้มา เด่น 4 รอง 1 เอ้ย เด่น 4 ค่ะ กับ 1 ค่ะคุณผู้ชม เลขติดต้องมามี 4 6 7 8 9 ค่ะ แล้วก็เพิ่นจับคู่ให้ 45 46 47 48 49 15 16 17 18 แล้วก็ 91 ค่ะคุณผู้ชม แต่เป็นไปได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะ ไม่ได้ว่าเน้นบนหรือล่างนะคะ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะคุณผู้ชม สิ่งเหล่านี้ให้เฮาไว้ใจบ่ได้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ สิบอกว่าล่างก็บ่ล่างชัวร์ดอกค่ะ ก็มีขึ้นบนนำคือเก่าค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นไม่มีใครรู้จริงหรอกว่ามันจะ นี่เนาะค่ะ กันไว้เลยเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ กันไว้เลยบนล่างค่ะคุณผู้ชมค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ คุณพ่อที่ให้ตัวเลขมาวางในช่องจินตนา เพื่อให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นกันค่ะ ให้ได้เบิ่งสังเกตเปรียบเทียบตัวเลขหลายๆ อาจารย์ใส่กันเนาะค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมจงโชคดีในวันที่ 16 มีนาคม 2567 นี้ ทุกๆ คนเด้อค่ะ ที่เข้าเบิ่งช่องจินตนา Channel แล้ว จินตนาขอให้ทุกคนจงมีโชคมีหมานจากตัวเลขที่จินตนาได้มาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งค่ะ ด้วยความตั้งใจ ด้วยความเจตนาที่อยากหาแนวทางแบบนี้มาให้คุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมคะ ขอให้ทุกคนจงมีความสุขกายสุขใจ ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัย ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ ขอให้มีเงินมีทอง ขอให้เบิดหนี้เบิดสินทุกๆ คนเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะที่เข้ามาชม สวัสดีค่ะ